โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab นะ ก็อยู่ในเกม
I cannot do that.
Last Epoch นะจ๊ะ ก็จะวันนี้จะมาอธิบายเรื่องการ
I cannot do that.
fork ก็คือกดตัว
I cannot do that.
F ขึ้น มานะเผื่อบางคนยังไม่รู้ เพราะว่ามีเพื่อนผมบางคนนะฮะวิ่งไป
I cannot do that.
ฮะ
I cannot do that.
ทำอะไรไม่ได้วะ
I can
ไหน
do that.
หายไหม
I cannot do that.
เฮ้ย ไม่หาย ทำอะไรไม่ได้ล่ะ เออ หาย เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้ งง โอเค กดตัว F ขึ้นมา ไม่ต้องไปที่แท่ง ไม่ต้องไปที่แท่งตีเหล็กนะ คือเพื่อนบางคนน่ะ มันมีเพื่อนผมบางคนเว้ย ต้องวิ่งมาที่แท่งตีเหล็กตรงเนี้ย เนี่ย คือทุกครั้งที่มันจบดันก็จะวิ่งไปที่แท่งตีเหล็ก เออ ผมก็แบบทำไมต้องวิ่งไปวะ กด F กด F จบปะ กด F ทีนี้ผมจะอธิบายทีละชิ้น ทีละช่องเลยนะ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ อันแรกเนี่ยง่ายๆเลย เบสิก ก็คือย่อย กดเข้าไป วิธีการกดแบบที่เราไม่ต้องลากนะ กดชิปแล้วกดคลิกขวา มันจะพุ่งเข้าไปเลยนะ อย่าเผลอนะจ๊ะ ถ้าไม่กดชิปมันจะสับกับชุดที่ใส่อยู่ โอเคปะ เออ อย่างนี้ แล้วก็คลิกวาง โอเคไหม แล้วย่อยคุณก็เลือกอันแรก แล้วก็กดย่อย ย่อยเพื่ออะไร คุณเห็น off affix ตรงนี้นะ T6 int T3 force wall T4 dot อันนี้คือเรียกว่า affix หรือ effect หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะมี affix เนี่ย 3 อย่างนี้ ซึ่ง affix ก็จะแบ่งเป็น prefix กับ suffix ฝั่งซ้ายเป็น prefix ฝั่งขวาเป็น suffix คุณก็กดดูเอานะว่าจะใส่อะไรเนี่ยคุณก็เลือก prefix suffix อันนี้กดบวก แล้วก็เลือก prefix กับ suffix นะ ส่วนมาก suffix จะเป็นด้าน def และ prefix จะเป็นด้านการโจมตีเป็นส่วนมาก ซึ่งไอเทมแต่ละชิ้นจะให้ prefix suffix ไม่เหมือนกัน ทีนี้ กดตรงนี้ได้นะครับ crafting material แล้วคุณก็ดู prefix suffix คุณสามารถพิมพ์ search ได้ สมมุติว่าคุณต้องการ heal heal อะไร healing อะ healing สามารถใส่ที่แหวน เนี่ยมันจะมีบอกแหวนสร้อย แหวนสร้อย relic โล่ เออ หรือว่า level of healing hand สามารถใส่ได้ที่หมวก โอเคไหม คุณก็มา search หาเอาว่าคุณต้องการอะไร ทีนี้การย่อยเนี่ย ก็คือการย่อยเพื่อจะเอา affix พวกนี้แหละ affix พวกนี้นะสามอันนี้ คือกดย่อยก็จะได้แค่สามได้แค่ affix ที่มีอยู่ในชิ้นนั้นๆ จะไม่ได้อย่างอื่นนะ แต่จะได้อันไหนได้กี่ชิ้นได้ยังไง มัน random ให้ดูที่ซ้ายบนตอนกดย่อย เดี๋ยวคนดูที่ซ้ายบนดีๆนะ มันจะขึ้นมาบอกว่าได้อะไรบ้าง ปึ้ง เนี่ย ได้ dodge 4ชิ้น ได้บวก2 Force Wall Duration ได้บวก3ของ int บวก3หมายถึงว่า 3 ชิ้น โอเคไหมอ่ะ อันนั้นคืออันแรก อันที่2ครับ reroll value ของ all affix ก็คือ เดี๋ยวผมมีอันที่มันรีให้ดูได้ไหม รีได้ไหมอันนี้ โอ้แต่ int 16อะดิ ไม่อยากรีเลย เออ ไหน มี sample ไหม ชิ้นเนี้ย ชิ้นนี้ sample ได้ ผมว่าผมไม่ได้ใช้ คำว่า เนี่ย มันจะเขียนว่า reroll value of all affix ก็คือ affix ก็คือสีค่านี้ถูกไหม reroll หมายความว่าไง ให้คุณกด control กับปุ่ม alternate คุณจะเห็นว่า เนี่ย มันจะบอกว่า เอออ่ะ มันแถวแรกเลยครับ บวก2 rune invocation เนี่ย มันอยู่ที่tier 5ใช่ไหม ซึ่งมันจะมีค่าที่ 41-60 ของผมอยู่ที่ 57% element damage หรือว่า endurance 21%เนี่ย มันคือ random ระหว่าง 20-24 คำว่า reroll คือ reroll ระหว่าง 20-24 ใหม่ ซึ่งมันจะ reroll ทั้ง 4 affix บวก 17 elemental resistance เนี่ย ก็จะเป็นระหว่าง 16-20 อ่ะ ตอนนี้นะครับ เป็นให้จำตัวเลขนะ 57 elemental damage จำจากบนลงล่างนะ 57 25 มันคือ 74 โทษครับ คือ 25 penetration with ไอเนี่ย มันตายตัวเนาะ แต่มันจะ reroll ที่ตัว 74 ข้างล่างเนาะ จะได้ 74 armor ต่อลา rune ก็เราก็ลงมาเป็น 17 กับ 21 อ่ะจำแค่ 57 17 21 ก็ได้ ไอไฟ penetrate ช่างมัน มันจำยาก 57 17 21 อ่ะ เห็นไหม57 17 21 มันเปลี่ยนเป็น 54 17 22 เออ แล้วอย่าลืมนะฮะว่ามันใช้ forge potential เหมือนกัน โอเคปะ forge potential คืออะไรใช่ไหม forge potential อ่ะ ตอนนี้เหลือ 2 เนาะ มันบอกว่ามันจะ random ระหว่าง1ถึง15 forge potential ก็คือว่าจะใช้ค่าข้างบนเนี่ย2ถึง10 2ถึง1ถึง15 ในการตี ก็จะออกรอบนี้ตีออกมาได้-6ก็จะหายไป 6 เออ ซึ่งถ้าเหลือ0คุณก็ตีต่อไม่ได้ โอเคไหมนี่คือค่า forge ซึ่งสำคัญมาก ๆ ในการสร้างไอเทม เออสำคัญยังไง คือถ้าค่า forge มันเยอะ มันก็สามารถบิวได้เยอะ ถ้าค่า forge มันน้อย มันก็บิวอะไรแทบไม่ได้เลย โอเคป่ะ เยอะหรือน้อยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 30 กว่าๆผมมองว่ากลางๆ ถ้ามา 30 กว่าๆแล้วมันไม่ได้ rune ช่องที่ต้องการ ผมว่าโยนทิ้ง อย่างเม็ดเนี้ย หัวเนี้ยโยนทิ้งได้เลย คือมันต้องแก้หลายอย่าง แล้วมันได้ prefix ที่เป็น tier 1 tier 1เนี่ยหมายความว่ายังไง พอกดเข้าไปปุ๊บ แล้วคุณกดที่ซ้ายบนเพื่ออัปเกรดมันอย่างเงี้ย มันจะเป็นการอัพเป็น tier 2 ซึ่งมันจะบอกว่า random 1-10 forge potential ซึ่งถ้าเกิดคุณกดไปแล้วมันเป็น 10 แม่งก็แตกแล้วเปล่าวะ มันต้องอัพถึง tier 5 ครั้งเดียวใช้ 10 ก็ไม่ไหวไหม เออ ซึ่งมันไม่สวยอยู่แล้วด้วย มันอันนี้ของแรก ๆ ที่ผมใช้ไปก่อนนะ เออ ทีนี้ แล้วค่า forge เท่าไหร่ถึงเยอะ อย่างเงี้ย ถึงจะเป็น 35 เหมือนกันนะ แต่คุณดู มันเหลือแค่ tier 2 อันเดียว มันเป็น tier 7 tier 7 tier 6 เหลือแค่ tier 2 อันเดียว ถึงมี 35 นี่ก็คือเหลือๆแล้วนะ เหลือมากๆ ยังไงคุณก็ได้ tier 5 ทุกอันแน่นอน ถูกปะเออ อ่ะ ต่อมา เมื่อกี้เรื่อง forge กับเรื่อง rune 2เม็ดแรกไปแล้วนะ เม็ดที่ 3 เม็ดสีแดงนะฮะ removal วันนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ อ่ะ ใช้หัวอันนี้แหละ ไม่ได้ใช้แต่อยาก อ่ะช่างมัน ออกไม่ค่อยดี มีแค่4เม็ด คือพอมีแค่4เม็ดผมอยากย่อยทิ้ง เพราะว่าจะเก็บเผื่อได้ใช้ แค่เผื่อ แต่ว่าดูแล้วมันไม่น่าได้ใช้ป่ะ Chance to gain 20 mana when you direct cast rune bolt or fireball มันก็ได้ใช้นะสำหรับตอนที่ยังไม่มีอะไรดีๆให้ใช้อะนะ มันก็ได้ใช้ เอา ของพวกนี้นี่ผมเรียกว่าของเก่ามากเลยนะ อ่ะ อันนี้นะ เอาใช้สีแดง ก็คือมันจะ random ลบ1ใน4ของ affix ออก ปึ้ง เนี่ย ลบออก แค่นี้เลย แต่การลบออกก็ยังใช้1-25 forge potential นะครับ รอบนี้ใช้ไปแค่2คือดวงดี โอเคไหม ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมใช้บ่อยนะ เม็ดเนี่ย คือได้มาปุ๊บ แล้วแบบมันไม่สวยสักแถวหนึ่งผมก็กดเลย กดได้ก็ใช้ ไม่ได้ก็โยนทิ้งเลย อย่างนั้นเลย เออ โอเค ต่อเลย ไม่เป็นการเสียเวลา สีม่วงอันนี้นะฮะ add one random นะ อ่ะ เอาหัวเดิมมา เอาหัวเดิมมา เอามันลบ T6 T7 ออกนี่หว่า กลายเป็นของ คือพอมันลบ T6 T7 affix tier 6 tier 7 ออก มันจะกลายเป็นไอเทม rare มันจะไม่ใช่ exile ละ อย่างเงี้ย ระดับไอเทมสีม่วงจะกลายเป็นสีเหลือง อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน add อันนี้นะ มันบอกว่า add random tier 1 affix to all empty affix slot ก็คือช่องที่ยังว่างอยู่จะทำการ random add เข้าไปเลย1อัน เออ ผมก็ไม่รู้ว่ามันดียังไงนะ อันเนี้ยผมยังไม่ค่อยได้ใช้เลย เนี่ยกด เนี่ยก็ได้มามันก็แค่นี้ปะ เออ <laughs> แค่เนี้ย random เลยทำไมถ้างั้นเราก็เลือกเอาไหมทำไมต้อง random โอเคคำใหม่ครับ implicit implicit คืออะไร คุณดูที่หมวกครับ 130 armor กับ 2.7 of elemental damage reach as health เนี่ย มันคือ implicit ครับ ค่าข้างบนน่ะคือ implicit ค่าข้างล่าง 4 แถวคือ affix โอเคไหมสำหรับเกมนี้ เราก็กดเหมือนเดิมครับ control alternate ครับ มันจะบอกว่า armor random ตั้งแต่ 130 ถึง 130 ก็คือ 130 แน่นอน โอเคปะแต่ดูดเลือดเนี่ย elemental damage reach as health เนี่ย มันคือ 2.7 มัน random 1 ถึง 3% โอเคปะถ้าผมกดมันจะเปลี่ยน ตอนนี้ 2.7 นะ เดี๋ยวผมกดให้ดู ปึ้ง เป็น 2% เห็นไหมว่ามันเปลี่ยน ใช้สำหรับตอนที่มันอยู่ roll ต่ำๆ อย่างเช่น 1%แล้วคุณมีค่า force potential เหลือ คุณก็มาใช้ตรงนี้ หรือไอเทมบางชิ้นที่ค่า implicit สำคัญมากๆ อย่างเช่นไอหัวกะโหลกนี่ คุณเห็นว่าค่า critical spell ตรงเนี้ย spell critical chance อะ 3-6%ตัวเนี้ย มันเยอะนะครับ มันไม่ใช่แค่ 3 หรือ 6%แบบที่มันเป็น chance แบบยังไงอะอย่างเงี้ย 82 increase spell อะคำว่า increase spell increase ตัวเนี้ยหมายถึงว่าเพิ่ม 82%ของค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้นคือส่วนมากคือ 5% 82%ของ 5%ก็คือประมาณ 4 โอเคปะแต่ไอ้บวก 4 spell บวก 4 spell critical strike chance ตัวเนี้ยมันไม่มีคำว่า increase เห็นไหมใน implicit อ่ะพอมันไม่มีคำว่า increase มันหมายความว่ามันเพิ่มตรงๆเลยจาก 5 บวกอีก 4 เป็น 9 แล้วค่อยไปคำนวณกับ increase spell critical chance อีกทีหนึ่ง มันจะทวีคูณทันที เออ 5 บวก 4 เป็น 9 9 บวกอีก 82%อาจจะได้เป็น 18%ละ มันจะแบบทวีคูณมาก โอเคปะอันนี้คือ implicit ที่บางอันได้ใช้ในการรีค่า implicit เนาะ ต่อไป อันนี้ผมคงไม่ได้กดให้นะสามอันหลังมันแพง มันไม่ได้แพงมันหายากแต่ผมกดนี้ให้ดูก็ได้ เปลี่ยนหมวก อันเนี้ยคือมันบอกว่า change the item into unique or set item same type หมายความว่าเปลี่ยนส่วนเนี้ยเป็น unique โดยที่ยังเป็นชิ้นส่วนเดิมอยู่ หมวกก็เป็นหมวกแหวนก็เป็นแหวน โอเคปะเดี๋ยวผมกดให้ดูว่ามันจะเป็น unique ไหม ปึ้ง เนี่ย ได้มาละ บวก2 attribute ได้ unique อะไรมาวะเนี่ย โอเค แค่นี้ ซึ่งหลาย ๆ เท่าที่ผมได้ยินมายังไม่มีแบบใช้แล้ว work อะ <laughs> เออ ก็เลยยังไม่ได้ใช้ Duplicate item ครับ but reduce forge เป็น0ยังไง อย่างนี้ ปึ้ง ถ้าผมกดตัวนี้ มันจะ duplicate ออกมาเป็นอีกชิ้นหนึ่ง จะมี 2 ชิ้นคือการ copy ถ้าใน POE Path of Exile มันจะคือ Mirror แหละ แต่ว่าพอกดปุ๊บอะคุณจะไม่สามารถ craft อะไรได้อีก โอเคปะเพราะฉะนั้นก่อนกดอะไปทำอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วคุณค่อยมากด โอเคไหม อันนี้ อ่ะ อันสุดท้าย อันสุดท้ายนี้ มันบอกว่า seal and experimental affix experimental คือพวกนี้ครับ ไอเทมที่จะเห็น buff แถวที่สีแปลกๆ สีฟ้าอ่อนๆ อย่างเงี้ย คือ experimental เจอในด่านนะฮะ จะเป็นบางคนเรียกว่าเป็นคุก บางคนเรียกว่าเป็นนักเวทอะไรเงี้ย เออ ไอตัวที่แบบกดแล้วเป็นเสกนักเวทออกมาหนึ่งตัวโหดๆนั่นแหละ คืออันนี้ มันบอกว่า ทีเนี้ยไอเนี้ยมันบอกว่ามันจะ seal ก็คือทำการเอา experimental affix ก็คือ T3 อันซ้ายล่างนี่นะ experimental fancy effect เนี่ย seal ก็คือเลื่อนออกไปอยู่ข้างล่างเลย แล้วช่องนี้จะว่าง โอเคปะเออ อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะ ชิ้นนี้เลยไหม ชิ้นนี้เลยก็ได้ ปึ้ง เห็นปะจะเริ่มอยู่ข้างล่าง มันทำให้เกิดการ craft rune 5แถวได้ครับ อ่ะรองเท้าก็อาจจะไม่ต้องคิดเยอะนะ movement ไป ก็อย่างนี้เลย เนี่ยคุณก็จะมี 5 แถวละ เห็นปะเห็นไหมคุณจะมีแถวแรกเป็น attunement แถว 2 เป็น move เป็น movement speed แถว 3 physical resist แถว 4 cooldown recovery แล้วแถวสุดท้ายเป็น fancy เป็น experimental affix ทีเนี้ยคุณจะเห็นว่ามันใช้ค่า forge หมดทุกอย่างเนี่ยมันใช้ค่า forge หมดเลย เออ เนี่ยการ seal มัน random 1 ถึง 20 นะ ซึ่งเมื่อกี้ผมโชคดีนะที่มันใช้น้อยอ่ะ เออ คุณจะเห็นว่ามันยังเหลือตั้ง 46 อ่ะ แปลว่าชิ้นเนี้ยมีเป็นชิ้นที่มีอนาคตนะ ถึงจะมี tier 1 tier 2อยู่แต่นี่คือ tier 4กับ tier 6แล้วอะอ่ะเดี๋ยวผมตีต่อให้ดูเลยละกันชิ้นนี้ ปึ้ง-7ครับ ปึ้ง-4อื้ย-7มาตีอันนี้ดีกว่า เท่ากันไหม โอกาสเห็นปะที่ tier 4เนี่ยมัน1ถึง24ใช่ไหม ผมมี trick ให้ก็คือตีอัน tier ต่ำ มันจะเสียค่า force ต่ำ แต่มีโอกาสที่ตีติดแล้วมันจะเบิ้ลอัปเกรดให้ move เออ แต่ว่าในคลิปไม่รู้จะมีโผล่ขึ้นมาให้เห็นปะนะ นี่ไง บวก1 attunement ก็คืออันนี้เลย ซึ่งถ้าผมตีอันนี้ตรงๆอ่ะ มันจะ random 1ถึง24แต่พอผมมาตีอันเนี้ยมัน random เท่าไหร่ไม่รู้แต่น้อย แต่มันจะน้อยกว่า1ถึง24แน่ๆ เมื่อกี้จำตัวเลขไม่ได้ละ ไปย้อนดูคลิปเอาแล้วกัน โอเคปะเห็นไหม มีให้ดูในคลิป ตรงๆเลย เออ โอเค ประมาณนี้ก็ได้รองเท้าหน้าตาแบบนี้มาก็ โหดระดับหนึ่ง เออ ไม่ได้แบบโหดเวอร์นะ แต่ก็โอเค ถือว่าโหดระดับหนึ่งละ ต่อไป อันนี้ครบแล้วนะครับ เกี่ยวกับไอตัว rune ต่างๆ ทีนี้มันยังมี Glyph อีก Glyph of Hope คืออะไร มันคือ ยังไงดี เอาชิ้นนี้มาไหม มันบอกว่ามีโอกาส 25% ที่จะไม่จ่ายค่า Forge โอเคปะ มีการตีแล้วโอกาส 25% ที่จะไม่จ่ายค่า Forge ยกตัวอย่างให้ดูได้ไหมนะ ได้แหละ อ่ะ ตีไป นี่ใช้ Forge 11 เนี่ยไม่เสีย เป็น critical success ก็บวก tear ไปเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะ เสีย Forge อยู่ดี โอ เสีย Forge เยอะด้วย เสีย 13 เสีย 1 อ้าว success อีกแล้ว -6 25% จริงป่ะเนี่ย หรือค่า critical คือใช่แล้ว โอเค ไม่เป็นไร เอาเป็นว่ามันคือ 25% แล้วกันนะ อันที่2 อะไรอ่ะ <laughs> เอาคำมาเป็น upgrade and effect randomly change the upgrade effect different one เดี๋ยว ไม่ชัวร์จำไม่ได้ เป็นอันที่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะนะ เดี๋ยวผมเอาไอ้ที่ผมว่าจะไม่ใช้ อ่ะ อันนี้แล้วกัน อ่ะ มากดดู กดเลยไม่ได้ด้วย ต้องอ่านคำอธิบายก่อนนะ อ่ะ modify the outcome of craft when upgrade affix random change the upgrade affix to different one that can spawn on that item type คือผมถ้าผมเลือกอะไรไป อย่างนี้เหรอ มันจะเปลี่ยน poison resist เป็นอย่างอื่นใช่ไหม ครับ ก็ดีนะ เอออันนี้ดีนะทำไมผมไม่เคยใช้วะ เออ ดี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  ได้ใช้บ่อยแน่ มีตั้ง1,900เนี่ย โอเค อันต่อไปครับ Glyph of Order นะ อ๋อ ใช้คำว่าอะไรดีวะกำลังคิดอยู่ คือ ถ้าผมเดา ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ คุณดู range ของมันนะ ใช่ไหม ใช่อันนี้ปะเดี๋ยวผมดูนะ For example, if you use a fire resistant chart to list the tier of the fire resist suffix, the tier of would it as normal and then it would change into different affix such as cold resist อะ คือยังไงวะอ๋ออ่ะผมกดที่ ward resist ตัวนี้นะ เอ้ย ward per second เดี๋ยวกดให้ดูเลย คือพวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้อะดิ Affix to different one that can ก็คือจะเปลี่ยนเหรอ มันก็อันเดิมไม่ใช่เหรอ อ๋อ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนผม ก็ว่ามันคนละอันกัน โอ้จะบื้อ prevent the roll of affix within อ่ะ ความหมายของเขาก็คือว่า อันเนี้ย ผมหาอันที่มันจะดูง่ายๆ ward per second เนี่ย tier 3มันบวก 11 ถูกปะ มัน random range ที่ 10 ถึง 11 เห็นไหม ถ้าเกิดผมตีเพิ่มขึ้นไปอ่ะ มันจะอยู่ที่ low max ก็คือ 11 เสมอ โอเคปะ prevent the roll on affix within the range ใช่ มันก็จะเป็น low max อ่ะ ตีไป เป็น 13อ่ะ 12 ถึง 14 ทำไมไม่เป็น 14 วะ ไหนว่ามึงว่า prevent ให้กูไง ตีอีกที ปึ้ง 9 อ๋อ โอเค ก็คือว่าเมื่อกี้ ไอ้ที่ตอนที่เป็น tier 3มันคือเกือบ max มันไม่ max พอตีมามันก็เลยเป็นเกือบ max กับเกือบ max ทั้งสองครั้ง โอเคไหม ใช้แบบนี้ อ่ะ ถึงอันนี้ละ อันนี้คือของดีของโหดของหายากของที่แบบ โอ้ โคตรดี มา ผมตีกับของแรง ให้ดูเลย ดีไหมวะ <laughs> โอ้ทำใจไม่ได้ มีชิ้นเดียวในชีวิตนะจ๊ะ tier 7 2อัน tier 6อันหนึ่งเนี่ยฮะโอ้โหจะมาทำอะไรอย่างนี้ ได้อย่างไร อ่ะรองเท้ารองเท้า อันนี้ก็ได้ อ่ะคาถา ไอตัวเนี้ยเนี่ย Grip of Despair ตัวเนี้ย มันจะทำให้ affix ที่เลือกอ่ะ มันไปอยู่ low seal ทำให้มี off ได้ 5 แถว เดี๋ยวผมกดให้ดูเลย ซึ่งอันนี้เป็น tier 1 spell ทำไมถึงกดที่ tier 1เพราะมันติดชัวร์ๆจะได้ให้เห็นว่ามันติดชัวร์ๆปึ้ง เห็นปะติดชัวร์ๆโอเคไหมเนี่ยมี เอ๊ะแถวที่5หายไปไหนวะ อ๋อ ถูกแล้ว คือมัน move ลงไปปุ๊บมันเลยเป็น4แถว แล้วผมก็เพิ่มอีกอันหนึ่งได้ อย่างนี้ โอเคปะอาจจะเพิ่มเป็นอะไรดีอะ cast speed ก็ได้ อ่ะ cast speed cast speed อ่ะ cast speed ปึ้ง จะเห็นว่ามันมี5แถวแล้ว เห็นปะเออ แบบนี้ นี่ผมทำอะไรของดีขนาดนี้เนี่ย tier 7 2อันเลยนะ ไม่ใช่ tier 6 <coughs> อ่ะ ต่อไป อันสุดท้ายผมไม่กดนะ เออ ผมบอกตรงนี้เลยว่าผมไม่กดนะ ไอตัวเนี้ย มันจะทำให้เปลี่ยนเป็น experimental affix ครับ Change define into experimental affix only work on glove boot and belt ก็คือ experimental มันจะอยู่แค่ถุงมือรองเท้าแล้วก็เข็มขัด พอคุณเลือกปุ๊บคุณกดอ่ะ มันก็จะกลายเป็นไอ้นี่ ต้องเอาช่องว่างให้เขาด้วยนะ เออ ต้องหาช่องว่างให้เขาด้วย ผมต้องหาของที่มีช่องว่างให้เหรอ ถ้าจะกด ไม่กดดีกว่า ผมมีแค่2อันเอง เออ โอเคปะ Gift of Insight ก็อันนี้หายากนะ หายากมาก วิธีการได้มาของ Glyph of Insight จะเป็นการ ไอตัวเนี้ยที่ผมกดไปอ่ะ เนี่ย พอคุณกดซีลปุ๊บอ่ะ กดซีลจากไหน จากตรงนี้ ใช้ Rune of Research ตัวนี้ มันจะซีลลงมา อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีก็ได้ มีเหลืออยู่เยอะ ปึ้ง เนี่ย โอ้ยตกทางคลิป ขอบคุณมากครับ แต่ฟอกเหลือ0บาร์เอ้ย โยนทิ้ง อ่ะ เนี่ย จะได้ Gift of Insight มา มันเป็นโอกาสได้ครับ แล้วโอกาสมันแบบน้อยแบบแทบจะ10ต่อ1อะไรอย่างนี้เลยนะ จากการที่ผมลองกดมา โอเคไหม แล้วก็ไอ้วิธีใช้อ่ะ วิธีใช้จริงๆมันมีทริคครับ ต้องบอกงี้เลยว่ามันมีทริค ต้องหาออฟ3แถวอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วคุณก็ใส่ ทำไมมันกดไม่ได้อ่ะ เอ้ยอย่า ปึ๊บ Only work with glove boot belt and does not work if the item already has a parental effect อันนี้ยังไม่มีใช่ไหม The exact effect is income become and tier determined by the property item อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันเป็น เหมือนมันจะต้องเป็นไอ้นี่ด้วย ช่อง คืออันนี้มี3แถวก็จริง แต่ว่าช่องของ experimental มันเต็ม มันต้องเอาอันที่ยังมีช่องให้เล่นดิ อย่างเงี้ยเหรอ ตืดตืดอะไรนี่ Upgrading prefix แล้วทำไมผมกดไม่ได้วะ เออวะ ขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะ ขอติดไว้ก่อน งงแป๊บ เกิดอะไรขึ้นวะ เออ ซึ่งผมสารภาพนะ ผมยังไม่เคยทำ แต่เดี๋ยวผมไปหาวิธีทำมาแล้วกันนะ play ไหม เออ โอเค ก็ตามนี้เนาะ วิธี forge ทั้งหมด แต่จริงๆ ไอ้ตรงเนี้ย นั่นโคตรนานกว่าจะได้ใช้อะ เพราะถึงวันนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้เลย โอเคไหม ประมาณนี้แล้วกัน วิธีการ forge เรียกว่าเบื้องต้นทั้งหมดแล้วกันนะ ก็ครบของ rune ทั้งหมด แล้วก็ของ glyph ทั้งหมดนะ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้ดูทุกอัน อย่างชัดเจน ให้เห็นเลยว่าได้ Gift of Insight จากไหนยังไงเนาะ การ craft แล้วลงมาเป็นแถวที่5 5แถวทำยังไง ก็ โอเค ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กันด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนึง ผมจะได้รู้ว่าชอบคลิปแนวนี้ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลของเกมมา ลงกันให้นะครับ เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ